สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Murdercise เป็นเรื่องราวของฟีบี้ที่เป็นเด็กเนิร์ด หลังจากที่เพื่อนร่วมงานของเธอนั้นเยาะเย้ย เธอก็ได้ผูกมิตรกับเจ้าหญิงมาเฟีย ที่เป็นเด็กผู้หญิงที่แสนจะดุร้าย ซึ่งเธอคนนั้นก็สอนวิธีฆ่าให้กับฟีบี้เพื่อจะก้าวไปสู่จุดสูงสุด และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่หญิงสาวคนหนึ่งกำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ แต่ว่าเธอก็ได้ยินเสียงประหลาดดังออกมาจากนอกห้อง เธอก็เลยตัดสินใจโทรหาตำรวจ เพราะกลัวว่าจะมีคนบุกเข้ามา และเธอเนี่ยก็ยังได้ยินเสียงอยู่ข้างหน้าประตู เธอก็เลยเปิดไปดู และก็พบว่ามีผู้ชายสองคนอยู่หน้าห้องของเธอ แต่งกายในชุดตำรวจ เธอก็เลยสบายใจและก็คิดว่าตำรวจน่ะมาทันจริง ๆ และเธอเนี่ยก็กลับมาคุยกับตำรวจในสายโทรศัพท์ว่าขอบคุณที่ส่งเจ้าหน้าที่มาเร็วขนาดนี้ แต่ว่าตำรวจในสายกลับบอกว่าเรายังไม่ได้ส่งใครไปหาคุณเลย และทันใดนั้นชายสองคนก็ได้บีบคอเธอจนเธอสลบไป ตัดมาทางฝั่งสตูดิโอกำลังมีการถ่ายทำวิดีโอการเต้นแอโรบิก ซึ่งก็เป็นการเต้นยั่วยวนเพศชาย โดยให้นักเต้นนั้นแต่งตัวว่าวิวแล้วก็ร้องเสียงคราง ซึ่งคนที่นำทีมก็คือแคนดี้ และเด็กใหม่อย่างฟีบี้ก็เห็นว่าการเต้นเริ่มจะติดเรทเกินไปแล้ว จนเธอไม่สามารถจะทำมันได้ และก็ขอตัวออกมา ผู้กำกับและก็ช่างภาพต่างก็งงตามๆกันว่าเธอเป็นอะไร ทางฝั่งของผู้อำนวยการสร้างที่มีชื่อว่าจีโน่ก็ได้ถามเธอว่าเธอเป็นอะไร เรากำลังถ่ายทำอยู่ๆเนี่ยเธอก็บอกว่าท่าเต้นน่ะมันว่าวิวเกินไป แต่จีโน่ก็บอกว่านั่นน่ะคือสิ่งที่คนดูต้องการ ไม่มีใครอยากดูพวกเธอออกกำลังกายหรอก ทุกคนแค่อยากดูพวกเธอโชว์ร่างกายมากกว่า แต่เธอเนี่ยก็ยืนยันว่าเธอนั้นสนใจแค่การเต้นออกกำลังกาย และก็อยากให้เด็กๆดูพวกเธอออกกำลังกาย เพื่อจะเป็นตัวอย่างในการรักษาสุขภาพ และระหว่างที่กลุ่มนักเต้นแอโรบิกเนี่ยกำลังถ่ายทำก็ได้มีข่าวเรื่องการฆาตกรรมสาวโสเภณี ซึ่งเหตุการณ์นั้นน่ะไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรก มีเหตุการณ์แบบเดียวกันเกิดขึ้นหลายครั้ง และก็ถูกเรียกว่าฆาตกรรมต่อเนื่อง ทางฝั่งของนิกกี้ซึ่งเป็นหนึ่งในนักเต้นก็กำลังกินชีสเบอร์เกอร์อยู่ระหว่างการพักกองถ่าย ฟีบี้เนี่ยก็เลยเดินเข้ามาหาเธอแล้วก็บอกว่าการที่เธอกินอย่างนี้น่ะจะทำให้เธอเสียสุขภาพ และก็กลายเป็นโรคอ้วน แต่นิกกี้เนี่ยก็บอกกับเธอว่าฉันน่ะเป็นนักเต้นเปลื้องผ้า ยังไงก็จะ burn ไขมันออกหมดอยู่แล้ว และนั่นก็ทำให้เธอไม่สบายใจกับพฤติกรรมของคนในกลุ่มอย่างมาก เพราะทุกคนต่างก็ทำงานเกี่ยวกับความเซ็กซี่เย้ายวนทั้งนั้น แต่เธอเนี่ยก็บอกกับแคนดี้หัวหน้ากลุ่มเต้นว่าเธอต้องการทำงานนี้เพื่อจะเปลี่ยนชีวิตเธอให้ดีขึ้น และพวกเราเนี่ยควรจะเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชน ก่อนที่ทุกคนในกลุ่มจะหัวเราะและบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระทั้งกลุ่มน่ะเริ่มการถ่ายทำอีกครั้งหนึ่ง และก็มีสาวใหญ่คนหนึ่งที่ชื่อว่าสตรอมโบลี่ ซึ่งเป็นภรรยาของครอบครัวมาเฟียที่ให้เงินทุนจีโน่ในการถ่ายทำ และเธอคนนี้ก็เดินเข้ามาในกองถ่าย แคนดี้ก็เลยแนะนำตัวว่าเธอน่ะเป็นนักแสดง และก็เป็นหัวหน้ากลุ่มเต้นแอโรบิกนี่ แต่ดูเหมือนว่าเธอน่ะจะสนใจผู้กำกับคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไมกี้ และก็ได้ถามกับจีโน่ว่าผู้กำกับภาพนั้นน่ะคือใคร จีโน่ก็บอกว่านั่นน่ะคือไมกี้ และเธอก็บอกให้เขาใส่กางเกงที่สั้นลงหน่อยเพื่อยั่วให้มากขึ้น ต่อมาเธอก็มาคุยกับจีโน่ในห้องส่วนตัว และก็บอกว่าวิดีโอนี้จะทำเงินได้อย่างมหาศาล ก่อนที่เธอจะบอกว่าเธอมีลูกสาวชื่ออิซาเบลล่าและก็อยากให้เธอมาร่วมแสดงในวิดีโอนี้ด้วยเพราะมันดีกว่าไปอยู่ในสังคมติดยาของลูกเธอก่อนที่จีโน่จะบอกว่าให้พาตัวเธอมาได้เลยซึ่งการทำแบบนั้นมันดีกว่าอยู่ข้างถนนที่อาจทำให้เธอเนี่ยได้รับอันตรายก็ได้และต่อมาอิซาเบลล่าเนี่ยก็เดินทางมาที่กองถ่ายในมาสาวร็อกซูบุรีซึ่งนั่นก็ทำให้ทุกคนตกใจเพราะนั่นไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาคิดไว้อิซาเบลล่าเดินมาทักทายกับจีโน่จีโน่เลยบอกให้เธอไปทำความรู้จักกับทุกคนก่อนและก็บอกว่าการถ่ายทำจะเริ่มขึ้นอีกไม่กี่นาทีและสตอมบอลลี่เนี่ยก็ได้มาย้ำจีโน่ว่าอย่าให้เธอเสพยาหรือว่าทำอะไรเด็ดขาดและถ้าจีโน่ทำอะไรไม่เข้าท่าเขาจะโดนจัดการโดยบอดี้การ์ดของเธอทันทีต่อมาฟีบี้ก็เริ่มสร้างปัญหาอีกแล้วเธอเดินเข้ามาหาจีโน่แล้วก็บอกว่าจะให้ฉันทำงานได้ยังไงเพราะมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งเพิ่มมาโดยที่ไม่ได้มีการแจ้งอะไรมาเลยแต่จีโน่ก็บอกว่าแค่เต้นนำเธอแล้วก็ให้เธอน่ะเต้นตามฟีบี้ก็ยังตัดพ้ออีกว่าอิซาเบลล่าน่ะเป็นคนงี่เง่าและก็ไม่น่ารักแต่จีโน่ก็บอกว่าเราต้องทำงานให้เสร็จภายในสองวันเพราะมันจะเป็นวันออกจำหน่ายแล้วและก็ขอให้เธอน่ะใช้ทักษะการเป็นผู้นำของเธอช่วยงานเนี่ยผ่านไปได้ก่อนที่เขาจะมอบหมายให้เธอเป็นผู้นำในการเต้นและก่อนการถ่ายทำจะเริ่มอิซาเบลล่าก็บอกกับทุกคนว่าเราจะปาร์ตี้กันก่อนไหมและก็ให้คนไปเปิดเพลงก่อนที่ทุกคนจะมาสูบกัญชาและก็ปาร์ตี้กันฟีบี้รู้สึกโมโหที่เธอไม่สามารถจะควบคุมสถานการณ์การถ่ายทำได้ก่อนที่เธอจะไปดูอิซาเบลล่าที่สูบบุหรี่ในห้องทั้งสองคนน่ะก็เริ่มเถียงกันไปมาจนไมกี้ที่เป็นผู้กำกับภาพต้องมาห้ามและเขาก็บอกให้ฟีบี้น่ะไปข้างนอกก่อนเพื่อจะให้เธอใจเย็นลงก่อนที่ทั้งกลุ่มยกเว้นฟีบี้จะมาดูหนังและก็ปาร์ตี้ต่อซึ่งก็เป็นหนังเดียวกับการฆาตกรรมที่แคนดี้เคยเล่นทางฝั่งของฟีบี้ก็หลบมาอยู่ในมุมผนังห้องและก็ไม่รู้ว่าต้องจัดการกับสถานการณ์แบบนี้ยังไงก่อนที่อิซาเบลล่าน่ะจะมานั่งใกล้ๆเธอและเธอน่ะก็ได้ระบายกับอิซาเบลล่าว่าเธอพยายามทำให้งานนี้มันสำเร็จอิซาเบลล่าน่ะก็บอกขอโทษเธอและก็บอกว่าเธอแค่พยายามจะปรับตัวให้เข้ากับทุกคนในกลุ่มฟีบี้เนี่ยก็เลยบอกว่าไม่ต้องขอโทษหรอกเพราะพฤติกรรมของคนในกลุ่มน่ะก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วและก็ไม่มีใครเคารพเธอก่อนที่อิซาเบลล่าน่ะจะให้คำแนะนำว่าถ้าสั่งอะไรและไม่ทำตามก็ต้องใช้ไม้แข็งเหมือนกับที่ครอบครัวน่ะเคยทำกับเธอเมื่องานปาร์ตี้กำลังได้ที่แคนดี้ก็ได้ชวนชักซึ่งเป็นทีมงานในการถ่ายทำเข้าไปในห้องเพื่อร่วมรักกันแต่ว่าชักเนี่ยก็ทำไม่ได้และก็บอกว่าเขาจะเป็นผู้สร้างหนังและก็ไม่สามารถทำอะไรแบบนี้ได้เธอเลยพยายามจะอ้อนวอนเขาแต่เขาก็ไม่ทำจนฟีบี้เนี่ยเข้ามาเห็นเธอก็เลยถกเสื้อขึ้นเพื่อจะยั่วยวนชักและฟีบี้ก็บอกต่อว่าเธอไม่เป็นมืออาชีพมากๆทั้งเรื่องที่เธอพยายามจะยั่วยวนทีมงานและก็ผลงานการแสดงในอดีตของเธอแคนดี้ก็เลยสวนกลับไปว่าเธอก็แค่อิจฉาฉันเพราะว่าฉันน่ะมีหุ่นที่ร้อนแรงก่อนที่จะโชว์หน้าอกให้กับฟีบี้ดูแล้วก็บอกว่าฟีบี้น่ะเป็นคนที่ประหลาดและแคนดี้เนี่ยก็พยายามจะยั่วโมโหเธอแล้วก็บอกว่าผู้คนต่างก็จ่ายเงินมาเพื่อดูสิ่งนี้ก่อนที่เธอจะกรีดออกมาจนทำให้ฟีบี้ตกใจฟีบี้ก็เลยหยิบกรรไกรขึ้นมาแทงไปที่หน้าอกของเธอหลายครั้งจนทำให้แคนดี้ตายคาที่และตอนนี้เธอก็ได้กลายเป็นฆาตกรที่ฆ่าเพื่อนร่วมงานไปแล้วทางฝั่งจีโน่และก็อิซาเบลล่าเนี่ยก็เปิดประตูเข้ามาในห้องแล้วก็เจอกับศพของแคนดี้ฟีบี้พยายามจะบอกว่าเธอไม่ได้ทำอิซาเบลล่าเนี่ยก็เลยช่วยเธอโดยบอกว่าพวกเราเนี่ยไปซื้อน้ำอัดลมและก็มาเห็นเธอในสภาพนี้แล้วฟีบี้ก็ถามว่าควรโทรหาตำรวจดีไหม แต่จีโน่ก็บอกว่าไม่ต้องโทรหาตำรวจหรอก ก่อนที่อิซาเบลล่าน่ะจะบอกว่าเราแค่กำจัดร่างนี้ออกไปก็ไม่ใช่ปัญหาแล้ว และแม่ของเธอน่ะก็สามารถช่วยได้ ต่อมาฟีบี้เนี่ยก็มาล้างรอยเลือดจากมือของเธอในห้องน้ำก่อนที่จีโน่จะมาแจ้งกับกลุ่มว่าแคนดี้ตัดสินใจออกจากการถ่ายทำฟีบี้ก็เลยมาคุยกับอิซาเบลล่าอีกครั้งว่าเธอน่ะรู้สึกช็อกอย่างมาก อิซาเบลล่าเนี่ยก็เลยบอกว่าอย่าไปเศร้ามากนัก และก็เห็นว่ามีฆาตกรต่อเนื่อง ซึ่งไล่ฆ่าโสเภณีอยู่ เรื่องนั้นน่ะน่ากลัวกว่านี้เยอะ ซึ่งฆาตกรต่อเนื่องคนนี้จะชอบแต่งตัวเป็นตำรวจ และจะเข้ามารัดคอผู้หญิงให้ตาย พร้อมกับทิ้งศพไว้ในตรอกลึกในสภาพที่เปลือยเปล่า อิซาเบลล่าเนี่ยก็ปลอบใจว่าสำหรับครอบครัวของเธอ บางทีการฆาตกรรมก็เป็นเพียงแค่ธุรกิจเท่านั้น ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องดี แต่บางทีมันก็จำเป็น ต่อมาสตอมโบลี่ก็เข้ามาในออฟฟิศของจีโน่หลังจากที่กำจัดศพไปแล้ว จีโน่รู้สึกกังวลอย่างมากว่าสามีของเธอที่เป็นมาเฟียใหญ่ในเมืองจะรู้เรื่องนี้ และก็สั่งให้หยุดการถ่ายทำแต่เธอเนี่ยก็บอกกับเขาว่าสถานการณ์เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เธอจะยื่นคำขาดว่าเมื่อถึงเวลาเที่ยงคืน จีโน่ต้องถ่ายทำให้เสร็จเพราะมันใกล้ถึงวันจัดจำหน่ายแล้ว ไม่งั้นศพต่อไปเนี่ยก็คือตัวเขาเอง ต่อมาฟีบี้ก็มาคุยกับจีโน่ว่าเมื่อแคนดี้ตายไปแล้ว ขอให้เธอเนี่ยได้ขึ้นหน้าปกวิดีโอได้ไหมจีโน่เนี่ยก็เลยตอบตกลง ฟีบี้เนี่ยก็เลยบอกว่าเธอจะไม่ทำให้ผิดหวัง คนในกลุ่มแอโรบิกต่างก็แสดงความไม่พอใจ แต่จีโน่ก็บอกว่าเขาคือหัวเรือใหญ่ของการถ่ายทำคำสั่งของเขาถือเป็นคำขาด และฟีบี้เนี่ยก็จะเป็นคนนำเต้นพร้อมกับขึ้นหน้าปกวิดีโอ ก่อนที่จีโน่เนี่ยจะบอกว่างั้นเพื่อความเท่าเทียม เขาจะให้ทุกคนนั้นเต้น แล้วใครที่สามารถทำได้ดี เขาจะให้ขึ้นหน้าปกวิดีโอ และก่อนจะถ่ายทำอิซาเบลล่าเนี่ยก็ให้ฟีบี้สูดโคเคนเพื่อจะให้เธอผ่อนคลาย เมื่อเธอสูดเข้าไปเธอเนี่ยก็เกิดฮึกเหิม แล้วก็เรียกโมนิกสาวนักเต้นอีกคนหนึ่งเข้าไปในห้องส่วนตัว พร้อมกับบอกว่าตอนนี้ทีมของเรามีส่วนเกินทำให้ภาพออกมาไม่สมดุล และก็ให้เธอคิดว่าคนที่ควรจะไปเนี่ยก็คือเธอ ก่อนทั้งสองคนจะมีปากเสียงแล้วก็ลงมือต่อสู้กัน โมนิกพยายามจะรัดคอเธอจากทางข้างหลัง แต่ฟีบี้ก็สอกเธอจนเธอแขนหัก และก็ได้เอาเก้าอี้น่ะดันไปที่คอของโมนิกจนทำให้คอเธอหักและก็ตายคาที่ ก่อนที่ฟีบี้จะไปถ่ายทำวิดีโอ โดยที่เธอเป็นคนนำทีม และการถ่ายทำเนี่ยก็ราบรื่นจนเสร็จสิ้น หลังจากนั้นนิกกี้ก็ไปถามจีโน่ว่าใครจะเป็นคนขึ้นหน้าปก จีโน่เลยบอกว่าเมื่อเขาดูวิดีโอแล้ว เขาจะเป็นคนตัดสินใจอีกทีหนึ่ง ต่อมาไมกี้เนี่ยก็ถูกบังคับให้มาหาสตอมโบลี่ที่ห้อง เธอบอกให้เขานั่งลงใกล้ๆเธอ ก่อนจะเปิดไวน์กับเขากิน เธอถามถึงอนาคตของเขาว่าอยากเป็นอะไร เขาก็เลยบอกว่าอยากเป็นผู้กำกับสารคดี ก่อนที่เธอจะขยับมาใกล้และก็เล้าโลมเขา ขณะที่นิกกี้เข้าไปหาช่างภาพเพื่อถ่ายการเต้นเดี่ยว ช่างภาพเนี่ยก็เปิดเพลงและใกล้เธอยั่วยวนเขา ในขณะที่พวกเขากำลังยั่วยวนกันอยู่ ก็ได้มีข่าวจากวิทยุบอกว่าฆาตกรเริ่มลงมืออีกแล้ว มีคำเตือนว่าอย่าขึ้นรถกับคนแปลกหน้า เพราะอาจทำให้เกิดอันตรายได้ และเมื่อนิกกี้เต้นเสร็จก็เป็นคิวของฟีบี้เข้าไปหาช่างภาพ แต่ว่าเขาเนี่ยก็ได้พูดจาไม่ดีกับเธอและก็บอกว่าเธอก็แค่ทำเพื่ออนาคตของตัวเองเท่านั้น เธอเลยต่อว่าเขาแล้วก็บอกว่าทำไมทุกคนในเมืองนี้ต่างก็เป็นคนเลวกันทั้งนั้น ก่อนที่เธอจะบอกว่าจะไปบอกให้กับจีโน่ได้รู้ แต่ช่างภาพก็บอกว่าจีโน่เนี่ยไม่สนใจเธอหรอก เขาแค่สนใจตัวเองเท่านั้น ฟีบี้ก็เลยโมโหมากจนหยิบแท่งเหล็กเข้าไปเสียบที่ตาของช่างภาพจนทำให้เขาตายคาที่ ซึ่งคาซันดราที่เป็นนักเต้นอีกคนหนึ่งเนี่ยก็เห็นพอดี เธอก็เลยบอกว่าจะไปบอกกับทุกคน พร้อมกับที่เธอนั้นวิ่งไปที่ถนนเพื่อจะขอความช่วยเหลือ และก็ได้ไปเจอกับชายแต่งชุดตำรวจสองคน ซึ่งสองคนนั้นก็คือฆาตกรต่อเนื่องที่ทั่วทั้งเมืองกำลังกลัวกันอยู่ ทางฝั่งของฟีบี้ก็กลัวมากที่เธอฆ่าเพื่อนเธอไปอีกคนหนึ่ง และก็ได้ไปหาอิซาเบลล่าก่อนจะบอกความจริงกับเธอทั้งหมด อิซาเบลล่าเนี่ยก็บอกว่าเธอตามล้างตามเช็ดสิ่งที่ฟีบี้ทำไม่ไหว เพราะเธอฆ่าคนในกองถ่ายไปแล้วสามคน ก่อนจะบอกให้เธอเนี่ยไปจากที่นี่ซะ ทางฝั่งของฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยก็พยายามจะชวนคาซันดราขึ้นรถไป แต่ว่าเธอเนี่ยก็บอกว่าต้องกลับไปที่สตูดิโอแล้ว เพราะว่าหญิงสาวคนอื่นเนี่ยกำลังอยู่ในอันตรายทำให้ฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยยิ้มขึ้นมา แล้วก็พูดว่ามีสาวคนอื่นอยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอ เลยเหมือนว่าเขาจะเจอกับเหยื่อรายต่อไปแล้ว ทางฝั่งของจีโน่ก็เจอกับศพของช่างภาพถูกฟีบี้ฆ่าตาย และคาซันดราก็บอกว่าเธอแจ้งกับตำรวจไปแล้ว จีโน่เลยตกใจอย่างมากเพราะเขาไม่อยากให้เรื่องนี้ถึงตำรวจ แต่นั่นก็ไม่ใช่ตำรวจจริง มันคือฆาตกรต่อเนื่อง ต่อมาตำรวจทั้งสองนะก็เข้ามา และก็เห็นว่าสตอมบอลลี่กับไมกี้กำลังโดนเนบนโต๊ะทำงานอยู่ ตำรวจก็เลยยกปืนขึ้นมา และก็ขู่ให้พวกเขาลงจากโต๊ะ สตอมบอลลี่พยายามจะขู่ว่าพวกเขาไม่รู้หรอกว่าเธอเป็นใคร ตำรวจก็เลยบอกว่าเขาไม่สนใจ และเขาเนี่ยก็พยายามจะมีเซ็กกับเธอ แต่ไมกี้ก็พยายามจะเข้ามาขัดขวาง ตำรวจก็เลยใช้ปืนเนี่ยจ่อไปที่ไมกี้ ก่อนที่ตำรวจทั้งสองจะขังทุกคนไว้ในห้อง และพวกมันเนี่ยก็ถามกับจีโน่ว่ามีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นที่นี่ เขาน่ะไม่รู้เลยอย่างนั้นเหรอ จีโน่ไม่อยากให้เรื่องนี้ถึงตำรวจก็เลยบอกปัดว่าเธอเสพยาเกินขนาด และก็ไม่มีเรื่องอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นที่นี่ ส่วนคาซันดราเนี่ยก็ยืนยันว่าเธอเห็นฟีบี้ฆ่าคนในกองถ่าย ตำรวจคนหนึ่งก็เลยบอกว่าจะพาเธอไปห้องสอบสวน เพื่อหาความจริงสองต่อสอง ต่อมาตำรวจเนี่ยก็ได้พาเธอเข้าไปในห้อง ซึ่งในห้องนั้นฟีบี้กำลังซ่อนตัวอยู่ คาซันดราเนี่ยก็เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก่อนที่ตำรวจคนนั้นจะอ้อมไปข้างหลังเธอ โดยที่เธอไม่รู้ตัว แล้วก็ใช้เข็มขัดรัดคอเธอ ก่อนจะเอาหัวเธอเนี่ยไปโขกเข้ากับโต๊ะจนทำให้เธอตาย และเหตุการณ์นั้นก็ทำให้ฟีบี้ได้เห็นหมดจนทำให้เธอตกใจเสียงดัง ตำรวจคนนั้นเลยพยายามจะค้นหาต้นตอของเสียงและก็รู้ว่ามีคนแอบอยู่ในห้องนี้ แต่ว่าเขาก็ไม่สนใจมาก พร้อมกับบอกว่าให้เธออยู่ห้องนี้ต่อไปแบบเงียบๆ และเขาก็ออกไปจากห้องเพื่อจะไปรวมกลุ่มกับคนอื่น จีโน่พยายามถามว่าคาซันดราอยู่ไหนทำไมถึงไม่ออกมาพร้อมกับเขา เขาก็เลยตอบเพียงแค่ว่าต้องการสอบปากคำเธอเพิ่มเติม ต่อมาตำรวจทั้งสองก็มาหาความบันเทิงกับกลุ่มนักเต้นแอโรบิก พวกเขาบอกให้นิกกี้เต้นแบบยั่วๆ พร้อมกับราดไวน์บนตัวเธอ ก่อนจะเลียเท้าเธอ และนั่นก็ทำให้สตอมโบลี่เนี่ยทนไม่ไหว ก่อนจะบอกว่าให้ตำรวจคนหนึ่งไปมีเซ็กกับเธอ และพวกเขาก็ได้เข้าไปห้องส่วนตัวกัน ทางฝั่งของตำรวจอีกคนหนึ่งก็เลือกลูกเธอ ก็คืออิซาเบลล่า ซึ่งเธอก็ไม่เต็มใจอย่างมาก เขาก็เลยพยายามจะขืนใจเธอ และทันใดนั้นฟีบี้เนี่ยก็โผล่มาข้างหลัง แล้วก็ทุบตำรวจคนนั้นด้วยค้อนทำให้เกิดเสียงดังลั่น จนเพื่อนตำรวจอีกคนหนึ่งได้ยิน เขาก็เลยรีบออกมาดู เมื่อเห็นว่าเพื่อนเขาอยู่ในสภาพที่นอนฟุบกับพื้น เขาก็เลยไปช่วยเพื่อนของเขา จีโน่ก็เลยได้โอกาสนั้นใช้ปืนยิงไปที่หัวของตำรวจคนนั้น ก่อนที่ตำรวจอีกคนหนึ่งจะเข้าไปบีบคอฟีบี้ อิซาเบลล่าก็เลยใช้ขวานฆ่าเขาจนตาย ส่วนทางฝั่งของนิกกี้เนี่ยก็ถูกตำรวจอีกคนหนึ่งแทงจนไส้ไหล ในขณะที่เกิดเหตุความวุ่นวายในกองถ่ายทำ ชักที่ใส่หน้ากากฮอกกี้ก็เอาเลื่อยเข้ามาเพื่อจะมาช่วยพวกเขา แต่ว่าก็พลาดท่าถูกตำรวจลากเข้าไปต่อยด้านนอก แต่ฟีบี้เนี่ยก็ช่วยเขาได้ พร้อมกับฆ่าตำรวจคนนั้นจนตาย และฆาตกรต่อเนื่องก็ถูกกำจัดลงหมดแล้ว ทั้งหมดก็เลยมาคุยกันแล้วก็บอกว่าฟีบี้คือนางโรคจิต และเธอก็ได้ขึ้นปกวิดีโอคนถัดไป พร้อมกับตำนานฆาตกรต่อเนื่องที่ถูกปิดฉากลงที่กองถ่ายทำแอโรบิกด้วยฝีมือของนักเต้นฆาตกร แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลย ส่วนตัวนะฮะมันก็คือหนัง slasher เรื่องหนึ่ง ที่จะมีฆาตกรอยู่ทั้งหมด สาม คนนะครับก็คือฆาตกร สอง คนที่เป็นตำรวจ และก็อีกคนหนึ่งที่ไม่คิดว่าจะกลายเป็นฆาตกร ซึ่งเธอก็คือฟีบี้ที่เป็นนักเต้นยั่วยวน ถ้าพูดกันตามตรงนะครับฟีบี้เนี่ยนางก็ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าใครหรอก แต่เพราะว่าความอยากเด่นอยากได้ และก็อยากจะเป็นตัวนำหลัก พร้อมกับถูกกดดันจากคนรอบข้างที่ไม่ฟังเธอเลย และบวกกับการที่เธอเนี่ยไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่แนะนำให้เธอเนี่ยใช้ไม้แข็งเพื่อจัดการกับทุกคน แถมตัวของนางนะครับก็ยังสูดโคเคนเข้าไปด้วย และนั่นแหละครับก็ทำให้เธอน่ะหลอนเข้าไปใหญ่ เพราะว่าหลังจากที่เธอได้ฆ่าคนคนแรกไปแล้วก็ทำให้เธอเนี่ยประสาทหลอนแล้วก็กลัว จนทำให้เธอฆ่าเพื่อนของตัวเองเนี่ยไปอีก บวกกับที่เธอเนี่ยสามารถจัดการกับฆาตกรตัวจริงที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องได้ด้วย ซึ่งเอาจริงๆมันก็เป็นการเอาตัวรอดอย่างหนึ่งนั่นแหละนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วยังไงซะ ความจริงก็คือเธอเนี่ยก็กลายเป็นฆาตกรที่ฆ่าคนไปแล้วสำหรับหนังเรื่องนี้ถามผมว่าสนุกไหมก็พอใช้ได้นะครับ มีฉากการฆ่าโหด แล้วก็มีฉากรอที่ค่อนข้างจะเอาเรื่องเลย ก็อย่างที่ว่านะครับ slasher ยังไงซะความโหดเนี่ยมันก็ต้องมาก่อนอยู่แล้ว และสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี ไปได้ สามจุดแปด คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับไม่มีคะแนนเลย และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ